แต่ท่ามกลางความวุ่นวายของสังคมที่ต้องเผชิญนอกจากบุพการีแล้วจะมีใครอีกที่จะเคียงข้างคอยช่วยเหลือและเป็นกำลังใจให้เราได้ แต่ให้ แต่ที่ใครที่จะเป็นดั่งเทียนที่ยอมตนละลายแท่งเพื่อเปล่งประกายแสงเรืองรองให้คนหลงทางอยู่ท่ามกลางความมืดมิดและคิดได้ค้นพบเส้นทางที่แสวงหา จะได้ ได้นำพาชีวิตไปสู่จุดหมายปลายทางแห่งขวัญจะมีใครอีกไหมที่จะยอมเหน็ดเหนื่อยทุ่มเทและอดทนในในการฝึกฝนอบรมสั่งสอนโดยไม่บิดเบือนส่งเสริมสนับสนุนชื่นชมและเชิดชูให้ความรู้ทั้ง ทั้งความรู้และคุณธรรมจริยธรรมนำไปสู่การเป็นคนดีมีคุณค่าในสังคมจะเหน็ดเหนื่อยแค่ไหน ก็ไม่เคยพร่ำบ่นด้วยจิตที่มีเจตจำนงอันมุ่งมั่น ผู้ที่คอยชี้ทางให้เดินผู้ที่เป็นดั่งเรือลำน้อยที่เคยนำส่งด้วยความมั่นคงและแน่วแน่ให้เรา ได้ถึงฝั่งฝันอย่างราบรื่นหลายครั้งที่บารดา พวกเราลูกศิษย์ทั้งหลายจะหลงผิดคิดร้ายหมายโครง เรือจะให้จม แต่ท่านก็ยังคงประคับประคองและมองด้วยสายตาเป็นมิตรเปี่ยมด้วยจิตเมตตา กรุณาพร้อมทุกเวลากับคำว่าให้อภัยนั่นแหละครูครูจึงเป็นทั้งผู้ให้และสร้างกี่ครั้งในยามที่คลาดเคล้ากี่ครั้งในยามที่หลงทาง ยังครูยังคงเป็นแสงส่องสว่างพร้อมทำให้นำให้เราสู่ทางที่งดงามเสมอ ตราบใด ที่สังคมของ ของการเรียนรู้หัวใจ
ครูให้ได้ดีทุกคน
อัน
และเป็นคนดีมีความกตัญญูไม่ก้าวร้าวและเถียงผู้ใหญ่ คุณครูให้วิชาแก่นักเรียนให้นักเรียนเป็นเด็กดี เวลาวันไหว้ครูเราก็นำพานดอกไม้กรวยดอกไม้มากราบคุณครูขอบคุณค่ะ
บางคนในความสับสนของเส้นทางที่ก้าวเดิน แต่ท่ามกลางความวุ่นวายของสังคมที่ต้องเผชิญ นอกจากบุพการีแล้วจะมีใครอีกที่จะเคียงข้าง คอยช่วยเหลือและเป็นกำลังใจให้เราได้ ใครที่จะเป็นดังเทียนที่ยอมเปิดละลายแท่งเพื่อเป็นประกายแสงเรืองรอง ให้ คนหลงทางอยู่ท่ามกลางความมืดมิด ได้คิดและค้นพบเส้นทางที่แสวงที่แสวงหาได้นำพาชีวิตไปสู่จุดมุ่งหมายปลายทางแห่งฝัน จะมีใครอีกไหมที่จะยอม เหน็ดเหนื่อยทุ่มเทและอดทนในการฝึกฝน อบรมสั่งสอนโดยไม่มีดา โดยไม่บิดาเหนื่อย ส่งเสริมสนับสนุน ชื่นชมและเชิดชู
หนูคิดว่าคุณครูเป็นแม่คนหนึ่งของนักเรียนทุกคน และยังอบรมสั่งสอนนักเรียนไม่ให้ทะเลาะ และคุณครูยังให้คำแนะนำดีๆ กับนักเรียนทุกคน และและให้เราเป็นคนดีหรือไม่ทำความชั่ว ที่คุณครูตีไม่ใช่ว่าคุณครูเขาเกลียด แต่คุณครูอยากให้เราเปลี่ยนนิสัย ให้มีความรับผิดชอบในงานที่คุณครูเขาสั่ง หนูอยากให้นักเรียนทุกคนตั้งใจที่คุณครูเขาสอน ไม่เล่นในชั่วโมง เพราะจะทำให้เราเรียนไม่รู้เรื่องและ ไม่ไม่ทำให้คุณครูผิดหวัง เพราะที่คุณครู ให้ คุณครูได้พร่ำสอน เพราะ อาจทำให้คุณครูเสียใจได้ และเป็นศิษย์ที่ดีของคุณครู สุดท้ายนี้หนูขอให้คุณครูทุกท่านมีความสุข และสุขภาพที่ดี อายุยืนยาวอายุยืนนานขอบคุณค่ะ